ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ สองมือนี่ จากไปลีกาจากไปลีกาจ่ายดี สำหรับใครชอบนี่มาเล่นเกมตีดีแตกจากค่าย PG อย่างนี้ไปติดตามกันได้กับ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel วันนี้ก็มาจากกลางในเกม Fortune Ox เหมืองเริ่มกันเลยทีเดียววันนี้มากับงบ 400 อัตราการชนะตอนนี้ 96% 96% อัตราโบนัสจะแต่ 96% กันเลยรอช้าอยู่ใหญ่นี่มี 400 กับไปดิโอ้มาบุกมาเลย มันต้องแบบนี้ที่ว่านี่ลีเกี่ยวฮวกโนกองโนหนึ่งเทพสารต้องลีเกี่ยวฮวกเท่านั้นหมายเลี้ยว หลูแตกกันแบบนี้ตายชิกไงเลี้ยวชิกไงเลี้ยวโอ้ยแตกกันกระจุยกระจายกันเลยหมาโอ้ยส้มมาโอ้ปังอ่ะโอ้ย อุ้ยหลูแตกกันรัวๆอย่างนี้สิเฮ้อวังนี้ก็มารอล้างก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานเว้ยระหว่างรอแม่งคนเยอะแอดมินทักมาฟอรีก็จัดกันไปที่กับ Fortune Ox ค่าย PG สำหรับใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลีลีดีโอ้โห แต่กันไม่รัวๆเลยนี่โปรโมชั่นลีลีสำหรับสมาชิกใหม่สมัครวังนี้ก็รับไปเลยโค้ดนี้เอาไปเติมเอาไปเล่นกันแล้วก็โบนัสโอ้โหเยอะแยะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ทีเด็กเลยแอดมินจะพาเข้าไลน์แอดนี้หลายกลุ่มแล้วก็หลายกลุ่มโบนัสนี่ดีเกี่ยวห่วงรู้เลยว่ามันกำลังจะเตะแบบนี้ 96% นี่หัวกระโดดยับยับไปลี่นี่หากำไรนี่รอก๋วยเตี๋ยวไก่มาเสิร์ฟแล้วก็พอเฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เห็นไก่เป็นเป็ดเห็นเป็ดเป็นไก่ เห็นไก่เป็นเป็ดเห็นเป็ดเป็นไก่นี่3,000 บาทนี่ แหมอยากถอนตังมาเลี้ยงคนทั้งร้านอย่างเลยไม่ไล่ไม่ไล่เดี๋ยวเป็นผู้ต้องสงสัยไอ้สักเดี๋ยวเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไอ้สักหาเสียงแม่งเลยดีไหม ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เอาลีเกี่ยวหัวขายกาแฟเมืองเริ่มลีเลี้ยววังนี้เป็นวังยกวังนี้เป็นวังว่างมันมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ต้องกินสักอย่าง มาแหมยังไงมาขอให้ถึงมึงก็พอเลี้ยวมาได้กำไรแล้วก็หยุดนะพอใจแล้วก็หยุดนะอย่าเล่นซีซัวตานะวางแล้วมาเล่นแม่งมือคันเล่นกันไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิกเจ๋งมาหลายคงแล้วนะนี่ลีเกี่ยวห่วงแนะนำเล่นได้แล้วก็หยุดยังไงดอกนี่อังเปาอังเปาวินมาแน่นี่2,000 คูณ 12 หมื่น 20,000นี่ จากไปลีครับจากไปลีกาจ่ายดี สำหรับใครชอบนี่มาเล่นเกมตีดีแตกจากค่าย PG อย่างนี้ไปติดตามกันได้กับหลี่เกี่ยวฮวก channel นะฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กด subscribe และการลิงแจ้งเตือนเป็นไงกำลังใจกับหลี่เกี่ยวฮวกกันด้วยนี่แตกไปเรียบร้อยกับ20,000 บาทมาชุบโอ้โหลักไก่ยังไงลักไก่ดอกสุดท้ายโอเคลองมา นี่บวกไปอีก 6,000 ไปเลยครับนี่ โอเคก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็กำลังมาเสิร์ฟพอดีพอใจแล้วสำหรับวันนี้32,000 บาทเกมหน้าเป็นเกมอะไรติดตามไว้กันให้ดีๆสังว่ากันนี้วัวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ